สวัสดีวันจันทร์ที่แปดนะครับ มนตรี สาขา Power Buy เซ็นทรัลโคราชนะครับ วันนี้มีโปรโมชั่นของลำโพง bookshelf นะครับ ของยี่ห้อ Tangent นะครับ Tangent จะเป็นลำโพง แบรนด์ทางฝั่งเดนมาร์กนะครับ งานจะเป็นก๊อตนะครับ ครับ รุ่นนี้จะเป็น Tangent นะครับ รุ่น X ห้า นะครับ ตัวนี้จะเป็นสินค้า demo นะครับ รับประกันหนึ่งปีนะครับ ปกติราคา หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้โปรโมชั่นนะครับเลยอยู่ แปดพันเก้าร้อย นะครับ ตัวนี้บูฟเฟอร์ขนาด ห้า นิ้วครึ่งนะครับ tweeter หนึ่งเดียวนะครับ เป็น soft dome นะครับ บุคลิกของทาง Tangent นักออกลักษณะกระชับไวนะครับ เสียง ค่อนข้างออกจริงจังนะครับ tweeter เสียงกระจ่างใสนะครับกังวาน มีมิตินะครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังนะครับ
ฉันมีความมันมันดามเลิกสงสัยได้แล้วผมคนนี้
ตัวนี้จะเป็นตู้เปิดนะครับรูพอร์ตจะอยู่ด้านหลังนะครับ
ไม่ได้และต้องออกมาจากเข้าไปใหม่สักอีกรอบจนกว่าจะลากหูพวกเธอไปถึงตู้นิรภัยพร้อมนั้น
ครับ
ไม่มีใคร
แล้วก็จะมีอีกรุ่นนะครับ อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นรุ่น
ทางทฤษฎีก็
เอ็กซ์ ห้า บี ที นะครับ ตัวนี้จะเป็นแอมในตัวนะครับ สเปคลำโพงขนาดไซส์เท่ากันเลยนะครับวูฟเฟอร์และ tweeter ตัวเดียวกันนะครับ ข้อแตกต่างระหว่างสองรุ่นนี้นะครับ ถ้าเป็นต้น X ห้า บี ที ตัวนี้จะมีแอมในตัวนะครับ ข้างละห้าสิบวัตต์นะครับ ตัวนี้ปกตินะครับ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ โปรโมชั่น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ นะครับ ตัวนี้จะมีแอมมีช่องต่อ การใช้งานจะไม่ยุ่งยากนะครับ ต่อลำโพง ซ้ายเข้าขวานะครับ ช่องต่อก็จะมีให้ครบนะครับ เป็นช่อง อาร์ ซี เอ ช่อง อาร์ ซี เอ สามารถต่อแบบลายได้นะครับ แบบ phono ได้นะครับ มี เอ ยู เอ็กซ์ ต่อ sub นะครับ sub out optic coax นะครับ แล้วก็ หลักๆก็จะเป็น บลูทูธนะครับ ตัวนี้เหมาะในห้องหรือว่าสำนักงานที่ไม่ต้องการอะไรที่มันมันเยอะแยะไปหมดครับ เอาลำโพงไปตั้งเสียบปลั๊กใช้งานได้เลยนะครับ ถ้าสนใจนะครับ สามารถโทรติดต่อได้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า เก้า ห้า เจ็ด แปด เจ็ด แปด นะครับ หรือว่า Facebook นะครับ มนตรีเป็นอาถานะครับ ตัวนี้ถ้าเป็นเงินสดเหลืออยู่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับ ขอบคุณครับ